สวัสดีครับผมนะสวัสดีท่านผู้ชมนะครับผมช่างโต้งนะครับตัวนี้เนาะเป็นอาการนี่นะครับเปิดแล้วค้างนะครับคือเปิดแล้วแบบทำอะไรไม่ได้นะปิดได้นะครับ เนี่ยปิดได้นะครับ ปิดได้แต่ก็กดให้มันแบบว่าเชื่อมต่อบลูทูธไม่ได้นะครับ แต่ปุ่มนี้ไม่เสียนะครับปุ่มนี้ไม่เกี่ยวนะครับ เดี๋ยวเรารอให้มันเดี๋ยวผมจะกดให้รับชมเนาะว่าปุ่มนี้มันไม่เสียนะเดี๋ยวรอให้ไฟมันดับก่อนเดี๋ยวให้ไฟมันแบบจางๆลงหน่อยนะครับ ปกติลำโพง Marshall emberton เนี่ยถ้าเราไม่กดเลยนะครับถ้าเราแบบ ปล่อยไว้เนี่ยเดี๋ยวเขาจะ sleep mode เองนะครับนี่นะฮะดูนะฮะตอนนี้มัน sleep mode ไปแล้วนะครับแต่ผมจะกดปุ่มนี้นะครับเพื่อเรียกเขาขึ้นมานะครับ นี่นะครับคือปุ่มนี้ไม่ได้เสียนะนี่ฮะเรียกได้นะครับแล้วก็กดค้างนะครับ กดค้างประมาณสัก20วินะครับก็จะเป็นการ reset นะครับกับเครื่องจะ restart นะครับแต่จะไม่มีเสียงอะไรเลยนะครับจะไม่มีเสียงตื้ออะไรอย่างนี้นะฮะ ไม่มีเสียงอะไรเงียบกริบเลยนะฮะตัวนี้นะฮะแล้วก็ นี่นะฮะแล้วก็จะกดคือกดให้เชื่อมบลูทูธไม่ได้อะตัวนี้นะครับ อาการเหมือนบลูทูธเสียนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวลองซ่อมดูก่อนนะว่าเป็นที่อะไรนะครับเดี๋ยวลองเช็คดูก่อนนะครับ อาการนี้นะครับ นี่นะครับของลูกค้าส่งมาซ่อมเนาะนี่นะฮะอาการแบบโคตรเยอะเลย เดี๋ยวไงเราลองไล่ทีละอาการดูก่อนนะครับ โอเคนะครับผมนะฮะผ่านนะครับตัวนี้นะฮะอาการก็คือ ตัวนี้ อะไรนะคือเดี๋ยวนะนึกก่อนก็คือเปิดมาแล้วค้างนะครับ นะฮะเปิดมาแล้วค้างนะครับไม่มีเสียงอะไรนะครับ เปิดมาแล้วเงียบแล้วค้างนะครับ อันนี้มาแล้วครับเปิดมีเสียงแล้วนะครับ บลูทูธได้นะครับ บลูทูธได้ ผ่านนะครับอาการนี้นะฮะ อาการนี้เจอบ่อยเหมือนกันนะฮะผมนะฮะเจอบ่อยอยู่นะฮะ ตัวนี้เสียหายค่อนข้างหนักนะฮะเสียที่เมนบอร์ดนะฮะตัวนี้นะฮะ emberton นะครับนี่นะฮะเชื่อมบลูทูธได้แล้วนะครับแต่ตอนแรกคือกดปุ่มตรงนี้ไม่ได้นะครับมันถ้ากดค้างไว้มันจะ reset ตัวเองนะฮะเนาะ ได้แล้วนะฮะ โอเค เบื้องต้นลองแค่นี้ก่อนแล้วเดี๋ยวเราประกอบแล้วรออีกทีหนึ่งนะครับ โอเคนะครับผมนะฮะตัวนี้นะฮะ โอเคนะครับ ชาร์จปกติ นะครับโอเคนะฮะ โอเคนะครับ ชาร์จเข้าปกตินะครับแบตเต็มนะครับโอเค นี่ฮะ โอเคนะฮะได้แล้วเชื่อมต่อได้ ผ่านนะครับสำหรับตัวนี้อาการ กระพริบ นะฮะ นี่อาการกระพริบเดี๋ยวนะ อาการเปิดแล้วค้างนะฮะแล้วก็กดบลูทูธเนี่ยมันไม่กระพริบนะครับ เนี่ยกดบลูทูธเนี่ยไม่ได้ นะครับ มันจะค้าง นี่เรา ค้นหาบลูทูธอยู่ disable ก่อนยกเลิกการเชื่อมต่อ นะฮะ เราค้นหาใหม่ โอเค ผ่านเรียบร้อย emberton เนาะ emberton 1นะฮะอาการก็คือจริงๆอาการตัวนี้มันเกิดขึ้นในทั้งemberton 1และ emberton 2นะ emberton 2นะฮะคืออาการแบบนี้เลยนะฮะคือเปิดแล้วค้างนะครับบลูทูธกดไม่ได้นะฮะแต่ปิดเปิดได้ปกติแต่ไม่มีเสียงบางตัวก็มีเสียงแต่บลูทูธจะเชื่อมไม่ได้นะครับอาการ คล้ายๆเหมือนบลูทูธเสียนะฮะแต่ว่าบางทีก็ต้องลองเช็คดูก่อนว่ามันเป็นอะไรอย่างเงี้ยต้องดูบางกรณีนะครับบางตัวนะครับโอเคนะครับตัวนี้เรียบร้อยนะครับส่งงาน โอเคนะครับผมนะของลูกค้าตัวลำโพง Marshall ตัว emberton เนาะตัวนี้เนาะนะฮะตรงนี้ต้องขออภัยเลยนะฮะตัวนี้ ใช้เวลานานเลยด้วยเนาะซ่อมกว่าจะเสร็จเนาะนะฮะตัวนี้เรียบร้อยนะครับ ของนี่นะฮะเขียนว่าคุณF Bluetooth นะฮะบลูทูธไม่ใช่เฟซบุ๊กนะฮะปั้นหยงนะฮะ โอเคนะครับผมเสร็จเรียบร้อยนะตัวนี้นะ ใช้งานได้ปกติแล้วนะครับ โอเคนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับโอเคนะครับผมนะฮะก็ตัวนี้อาการที่ว่า เปิดแล้วค้างเนาะ นะฮะเปิดแล้วค้างนะฮะ กด เชื่อมบลูทูธไม่ได้นะฮะกดแล้วกดบลูทูธค้างแล้วเครื่อง restart นะฮะเนาะโอเคนะครับผมนะเสร็จเรียบร้อยแล้วตัวนี้ใช้งานได้ปกติแล้วก็เดี๋ยว ลองเปิดทิ้งไว้สัก วันหนึ่งเนาะนะตัวนี้แต่เช็ดนานๆหน่อยก็ถ้าพรุ่งนี้ไม่มีปัญหาอะไรก็เดี๋ยวผมให้แอดมินส่งงานให้นะครับขอบคุณมากเลยนะครับสวัสดีครับ